โมซาซอร์ นักล่าแห่งยุคครีเทเชียส นักล่าที่ครั้งหนึ่งเคยครองมหาสมุทร อันเป็นเวลาเดียวกับที่ไดโนเสาร์นั้น ครองดินแดนบนบก โมซาซอร์ ชื่อที่มีความหมายว่าราชากิ้งก่าแห่งแม่น้ำมิลส์ พวกมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มกิ้งก่าทะเลคล้ายงูในวง โมซาซอริเด ที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส และเชื่อว่ามันมีวิวัฒนาการมาจากสัตว์ในกลุ่มกิ้งก่าและงู สกัวมาตา ที่รู้จักกันในแองกิโอซอรัสในช่วงต้นยุคนั่นเอง และหลังจากที่มีการศึกษาวิวัฒนาการของมัน ซึ่งดูจากโครงสร้างขากรรไกรและกระดูก ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า กิ้งก่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นญาติใกล้ชิดกับงู และโมซาซอร์นั้นก็เป็นญาติห่างๆจากไรโอพัวเรอดอน ซึ่งเคยมีชีวิตอยู่ในช่วงกลางยุคจูราสสิก หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านปีก่อน เพียงแต่โมซาซอร์นั้นมันมีขนาดที่ยาวกว่ามากนั่นเอง และพวกมันยังอาศัยกระจัดกระจายกันไปในหลายพื้นที่ของโลก เพราะในยุคนั้นมีระดับน้ำทะเลที่สูงมาก เรียกได้ว่าถ้าน้ำทะเลไปถึงไหน เจ้าสัตว์กลุ่มนี้ก็ไปถึงนั่น ดังนั้นเราจะเห็นได้จากมีการค้นพบซากฟอสซิลในหลายๆพื้นที่ ทั้งในอเมริกาเหนือ เช่นในแคนาดาหรือในสหรัฐ หรือที่พบได้ในอีกหลายๆรัฐ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเส้นทางทางทะเล นี่คือภาพฟอสซิลของโมซาซอร์ ที่ถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ แต่ในการค้นพบครั้งแรกนั้น เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ในเขตเมืองหินปูนเมืองมาสทริกของเนเธอร์แลนด์ แต่เนื่องจากเป็นการค้นพบครั้งแรก จึงไม่มีใครสามารถตอบได้ว่ามันคือสัตว์อะไรกันแน่ และทำให้เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นปลาขนาดยักษ์ และในเวลาต่อมา การค้นพบชิ้นส่วนของโมซาซอร์ชิ้นที่สองก็ถูกค้นพบขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก และครั้งนี้กลับสร้างความสับสนให้อีกว่า มันอาจจะเป็นปลาจระเข้หรือว่าวาฬกันแน่ จนกระทั่งทั้งสองชิ้นถูกย้ายไปยังฝรั่งเศส ในช่วงที่มีการปฏิวัติของฝรั่งเศส และซึ่งกว่ามันจะถูกระบุว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกของ monitor lizard ก็ทำให้กินเวลาไปจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปด เลยทีเดียว และจนมาถึงในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นั่นเอง ในที่สุดเจ้าสัตว์ตัวนี้ก็ได้ชื่อสกุลโดย วิลเลียม โคนิแบร์ นักบรรพชีวินวิทยาและนักธรณีวิทยาว่า โมซาซอรัส อันหมายถึงกิ้งก่าแห่งแม่น้ำมิวส์ อันเป็นแหล่งที่มีการค้นพบซากฟอสซิลเป็นครั้งแรกนั่นเอง แต่ทว่าในเวลานั้น ก็ยังไม่มีใครสามารถตอบได้ว่า นี่คือสัตว์เลื้อยคลานที่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ ทุกคนต่างเข้าใจว่านี่คงเป็นซากของตะกรวดขนาดยักษ์ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้มีทฤษฎีโดย ฮาร์มัน สเรเกล นักสัตววิทยาและนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ว่าจริงๆแล้วและยางของโมซาซอรัสนั้น ไม่เหมาะกับการเคลื่อนไหวบนบก น่าจะเป็นครีบที่ใช้ในการว่ายน้ำมากกว่านั่นเอง และเป็นเวลานานนับทศวรรษ ที่นักบรรพชีวินวิทยา จัดให้โมซาซอรัสนั้น อยู่ในอันดับสกัวมาตา อันเป็นสกุลเดียวกับกิ้งก่าตะกรวดและงู ถึงกับเชื่อกันว่าโมซาซอรัสนั้น อาจจะพัฒนามาจากกลุ่มจำพวกตะกรวดและงูโดยตรง เนื่องจากกระดูกของสัตว์สามชนิดนี้ มีความใกล้เคียงกันอย่างมาก ฟันของโมซาซอรัสและตะกรวดนั้น มีรูปร่างที่เป็นแท่งคล้ายคลึงกัน และบริเวณส่วนปลายของกรามล่างที่เชื่อมไม่สนิทกัน ทำให้ดูคล้ายกับงู และยังมีเนื้อเยื่อคล้ายเอ็น บริเวณส่วนปลายของกรามล่าง ซึ่งช่วยให้โมซาซอรัสนั้น สามารถอ้าปากกว้างได้มากอีกด้วย และถึงแม้มันจะดูใกล้เคียงกับตะกรวดมากกว่าก็ตาม แต่ทว่าในการจัดกลุ่มโดยใช้ลักษณะภายนอก หรือสันนิษฐานวิทยาเพียงอย่างเดียวนั้น กลับได้ผลลัพธ์ที่อาจจะผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง ซึ่งดูจากภายนอกแล้ว โมซาซอรัสและสัตว์ในกลุ่มมอนิเตอร์ลิซาร์ด นั้นดูจะมีความคล้ายคลึงกันอย่างมาก แต่ในงานวิจัยในปี สองพันสิบห้า จากการจัดกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานในหลายๆชนิด ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และสูญพันธุ์ไปแล้ว ทั้งลักษณะทางสันนิษฐานวิทยา และทางชีวโมเลกุลพบว่า แทนที่โมซาซอรัสนั้น จะมีความใกล้เคียงกันกับสัตว์ในตระกูลมอนิเตอร์ลิซาร์ด แต่ทว่าพวกมันกลับมีเพียงแค่บรรพบุรุษร่วมกัน ในช่วงต้นยุคของวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลานเพียงเท่านั้น แท้ที่จริงแล้วสัตว์เลื้อยคลานทะเลชนิดนี้ มีความใกล้ชิดกับงูอีกัวน่า รวมทั้งสัตว์ในอันดับย่อยแองกุยมอร์ฟาอย่างกิ้งก่าไร้ขนมากกว่า หากเมื่อดูตามข้อเท็จจริงแล้ว จะพบได้ว่า แท้จริงแล้วตะกรวดหรือมอนิเตอร์ลิซาร์ดตัวอื่นๆนั้น ก็ไม่ได้เป็นทายาทของโมซาซอรัสอย่างที่หลายๆคนเข้าใจกัน ซึ่งจริงๆแล้วนักบรรพชีวินวิทยาเคยเชื่อแบบตรงกันข้ามว่า บรรพบุรุษของโมซาซอรัสนั้นพัฒนามาจากมอนิเตอร์ลิซาร์ด แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับกลายเป็นว่า พวกมันกลับเกี่ยวข้องกันแค่ช่วงต้นของบรรพบุรุษรุ่นแรกๆเท่านั้น โมซาซอรัสและงูต่างหากที่มีความเกี่ยวข้องและใกล้ชิดกันมากที่สุดในบรรดาสัตว์เลื้อยคลานที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน โมซาซอร์ ราชากิ้งก่าแห่งแม่น้ำมิวส์ ยักษ์ใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยครองมหาสมุทร ก็ได้สิ้นสุดลงไปเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีที่ผ่านมา